คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow นะครับผมก็มาอยู่ในค่าย PP กันต่อเนื่องเลยนะครับ ทุกคนก็เป็นเกม Zombie Carnival นะครับผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ในช่วงเวลา 4 โมงตรงอย่างนี้นะครับ ทุกคนก็เมื่อวานเราก็เล่น PP ได้ถอนยับยับ นะครับ เดี๋ยวก็มีกิจกรรมมาอีกแล้วนะครับ บอกเลยว่าถ้าได้ถอนกิจกรรมมาเรื่อยๆแน่นอนนะครับ ทุกคนโอเคทุน 500 นะครับ bet อะไรก่อนดี bet 5ซื้อ 400 แล้วถ้า bet 6 480 ไปเลยไป เหลือไว้ 20 พอนะครับ <laughs> กำไรดีครับน้องๆช่วงนี้ เอ้า scat เกมนี้ scatter 2 ตัวเองเหรอ อ๋อ 6 free game นะครับ ได้แค่ 6 รอบ เดี๋ยวมาดูกันเนาะ ตัว Y ก็ scatter เปลี่ยนเป็น Y เหรอ เกมนี้ อ๋อ นี่ไง scatter ลงมาเปลี่ยนเป็น Y ไหมอ่ะ อ๋อ บวกอีก1 free spin นะครับ แล้วก็แทนที่เลย โอเคหูยมาอีก เอาดี ตบไป บวกไปอีก2 free game ครับผม เอาสวยดีอย่างงี้ อุ้ย คิดว่าตัวเดียวกันนะ ไม่ใช่นะ มองผิดแล้วนะครับทุกคน <laughs> คูณ4แล้วอะ จะมีหน้าลายเข้าไหมเนี่ย โอเค ได้แบบเล็กๆน้อยๆ โอ้โห อีก3รอบครับ เฮ้ย เอา เฮ้ย กล่องของขวัญอะไรอะ ตัวเคครับทุกคน เอาแล้วไง รางวัล 270 ครับผม เอา scatter มาอีก2ครับ มาเลื่อนมา เลื่อนมา โชว์เขาให้ข้างบนเลื่อนลงมาคูณ5กับคูณ3แล้วครับ จังหวะนี้บวกไปอีก2 free game ครับผม โอ้โห หน้าลายค่อนข้างที่จะเรียงมายากนะ ดูดิ เสียดายนะครับ ดอกนี้ ขาดช่องแรก กี่รอบเนี่ย จบแล้วนะครับทุกคน 383 โอ้โห เสียดายนะ คูณอย่างเยอะ bet 5 400 พอดีเลยทุกคนจัดไปครับผม 400 ก็ 400 นะ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อนะครับทุกคน รอบนี้ต้องดีกว่าเดิมนะ <laughs> หรือจะแย่กว่าเดิม โอเค ตัวบนคูณ3อย่างนี้สวยดิช่อง2กับช่อง3ด้วย โอเค เก็บไปเรื่อยๆ มาอีกแล้วครับ ตบเข้าให้ ทีนี้เป็นช่อง3กับ4แล้วนะทุกคนตัว Y ของเรา 1กับ2ต้องเรียงกันมา เอ้า หนีไปช่อง2แล้ว <laughs> โอเค ได้อยู่ดอกนี้ 72 ไม่มีดอกหนักเลยอะ อีก2รอบครับ โอ้โห ตัวนี้ เสียดายจัดๆเลยนะ ช่องแรกไม่มี โอ้โห รางวัลไนท์ไปเบาๆ 120 ครับ โอเค รอบสุดท้าย เอา scatter ลงมาเฉย บวกไปอีก2 free game ครับ แล้วก็จะบอกว่า Y ช่อง2กับ3ด้วย บอกเลยว่า ขอตัวแพงๆ ขอตัวแพงๆ อุ๊ย มีมาอีกตัวหนึ่งแล้ว เอาไปดิ mega ครับดอกนี้ 170 ครับ คิดว่าจะเยอะกว่านี้นะ โอเค รางวัล mega ไปอีก 180 ครับ ตัวแพงอยู่ ตัวแพงอยู่ รอบสุดท้ายขอปังๆ อู้ ปัง ปังจริง <laughs> ทุกคน รางวัลเซนมาแล้วครับผม 420 สวยเลย โอเค แอดเลิกเลยครับ ไม่คิดนานนะครับ บอกเลยกำไร 700 นะครับ ถอน 1,200 นั่นเองนะครับทุกคน เอา bet เดี๋ยวเราจะเพิ่ม bet ปั่นเอาข้างหลังอะ bet เท่าไหร่ดีวะ bet 9แล้วกัน เผื่อได้ 9 ขึ้นไปอีกนะครับผม สวยอยู่ สวยอยู่ มาอยู่นะ อุ๊ย ได้อะไรอ่ะ จะได้เพิ่มไหมเนี่ย ไม่ได้เพิ่มเอาแค่ 1,200 ก็พอแล้วนะครับ สำหรับยามเย็นแบบนี้ก็พอได้ค่าข้าวแล้วเหมือนกันนะครับ มื้อเย็นนะครับ ก็ตอนนี้บอกไว้ก่อนเลยว่ามีกิจกรรมมาอีกแล้วนะครับ ไปหน้าเพจ Facebook ได้เลยนะครับ ติดตาม Tomorrow and เศรษฐี Blue By นะครับ ชื่อเพจ Facebook ของแอดเองนะครับผม ก็ 1,200 เนาะ เรียบร้อย เอาแค่นี้พอนะครับ ก็บอกไว้ตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ไปร่วมเล่นกันได้เลยนะครับ ผมขึ้นมาให้เรียบร้อยแล้วโพสต์เนาะ ฝากติดตามกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ทุกคนเกมนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยกำไรนะครับ ไปต่อได้นะครับผม โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง Tomorrow ด้วยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันเกมหน้านะ บายครับ